เปิดคลิปยังวะ ทดสอบก่อนทดสอบ ฮัลโหล โอเค โอเค เปิดแล้ว มึงใครเนี่ย เอ้ย ทำไมมันลุมวะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้จะมาฟาร์มชิวๆกันนะครับ เราจะมาฟาร์ม เงินแบบชิวๆกัน เฮ้ยเฮ้ย หมูพวกนี้มาตั้งท่าแล้วมันจะรุมผมผมดูท่าแล้ว แปลงร่างไปก่อนเลยนั่นไง เรียบร้อย มาเปลี่ยนดาบก่อน อ๋อ อ๋อลืมไปมันเปลี่ยนดาบตอนสู้ไม่ได้โอ้เฮ้ยมันเปิดกูแล้วท่านผู้ชม โอเคกู reset โตก่อนเลย เอาใหม่ ถ้าทำไมมันขึ้นว่า3/3มันแสดงว่าก็ไม่แปลกนะผมฆ่ามันไปแล้ว ผมฆ่าไปแล้วมีพระอีกตัวด้วยโอ้กี่รอบเนี่ย เอาดาบเป็นโกคูมาดีกว่าเออเหยียบมาเฮ้ย เอาไปก็ปิดพีพีหนูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเฟ้ย ขับเรือหนีจริงนะเว้ย เฮ้ย โอ้เคียงพีพีกันไป เฮ้ยเน็ตเน็ต เน็ตในเซิร์ฟกู ping วะเฮีย โอ้บวกกัน เฮ้ยมันจะเอาผมไม่ได้เลยท่านผู้ชมดูมันเดินมาเลย น่ะเจ๊กูวาร์ปตามไปกูไม่วาร์ปหรอก กูจะขับเรือหนีมึง มาฟาร์มโลกหนึ่งทำไมยังไม่รู้เลย เอาง่ายคือผมฟาร์มแมกมานะ ฟาร์มแมกมาไว้ ทำดาบติดดาว กูหนีก่อน โอเค เว็บมาเกาะมาเลยฟอร์ดเลย หวังว่ามาแล้วจะไม่เจอพวกนั้นอีกนะ โอเค ทำไมมันแค่ผ้าวะ ชัดเลยนี่กูปิงท่านผู้ชม บอสก็ไม่เกิด ไม่มีอะไรให้ตีเลยโอ้ว่าง เปิดพีฟรีเลย ไม่มีใครหรอกไม่น่าจะมีใครมาหรอก แปลงร่าง เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ชิบหายแล้วมันตามผมมาท่านผู้ชม เอ้ย ตายเปิดมากูเปิดกลับแค่นั้นแหละ เฮ้ยจะไปไหนเฮ้ยกลับมา เออเตะกู โอ้ลืมไป skill พาไม่โดน ต่อยเอาก็ได้วะโอ้ย skill พา combo โคตรยากโอ้จะรอดไหมเนี่ยกู นี่เกี่ยวกีตาร์บูกูไปหน่อย เฮ้ย ไปไหนเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน มันเข้าไปในนั้นน่ะ ทำไงอ่ะ โอ้โห ถ้าจะว่าทำไมผมเล่นกากจัง ก็ผมเพิ่งเล่นใหม่ครับ อย่าว่าผมเลย ผมเพิ่งเล่นใหม่ เออ ดูแล้ว ดูแล้ว เพิ่งหัดเล่นเป็นครั้งแรก เล่นมาสัก 1 ปีอะ แต่เล่นไม่เซียนเลย นี่ นี่ อ้อมมาหลังเลยทุกคน เปลี่ยนผลแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอาโมจิเลย เพราะมีแค่อยู่อันเดียว ได้เวลา PVP แล้ว เฮ้ย ไปไหนกันวะ หาไม่เจอ เฮ้ย โอ้ นี่ไง เห็นแล้ว เปิด PVP ไว้รอเลย ขอไม่เซ็ตยอกู ไหน เรียบร้อย สกิลไม่โดนอีกรอบไหมเนี่ย โดนแต่มอน อ๋อ นี่ นี่ ดูสกิลเวียง คอมโบ เรียบร้อย โดนฝาปีนอยู่ไร เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย มันตกไหนเว้ย เฮ้ย หายจริงไหม อ๋อ นี่ เฮ้ย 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 มันจุกดีจังวะ โอ้ย โอเค เอา กูมาทำไมเนี่ย เรียบร้อย โดนกูจับกดลาวา เฮ้ย มันเกิดต่อหน้ากูเลย เฮ้ย ไม่มีใครอีกใช่ไหมเนี่ย กลับมาเกาะเดิมเลย น่าจะไม่มีใครแล้ว ดู ดู มันตามมาไม่เลิก มันตามไม่เลิกว่ะ มันจะเอาคืนได้อะ ดูเถอะ เออ เรียบร้อย เออ กูจนได้ นี่ดูสกิล เฮ้ย มันพยายามว่าไปไหน อ้าว เฮ้ย มันล่อมาฆ่านี่หว่า เฮ้ย โมจิปีนไม่ขึ้น เอา มีสองตัวอีก โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไอตัวหนึ่งแต่งตัวเหมือนแอดมิน อีกตัวหนึ่งก็สีขาว นี่ โดนโมจิกูไปเนี่ย เอ๊ะ เหมือนมันจะสู้กันวะ เหมือนมันสู้กันอยู่ท่านผู้ชม นั่นไง มันสู้กันจริงด้วย งานนี้กูสวนกลับ แจมด้วยหนึ่งคน เรียบร้อย โดนสกิลเหวี่ยง ตูม ไม่โดนอีก รอก่อน มันเข้าไปอีกแล้ว มันเข้าไปดีจังวะ นี่โดน ไม่โดนอีก โอ้ย ตาย โอ้ย ชอบอยู่ข้างในมันเลยตียากอะ นั่น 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 มีพระอีกตัวอีก กูมีโมจิไว้แล้วเว้ย นั่น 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 อะไรของมันไม่รู้ แต่ละคน โอ้ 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 กูโดนรุมครับคุณผู้ชม ผมโดนรุม ผมโดนรุมนะ อ้าว เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ซ่อน ไอ้นี่ซ่อน เอ้ย สกิลโมจิกูไม่โดนเลยนะ อะไรวะ เอาไม่โดนนี่ โอ้ย มันเร็วกันจังวะพวกนี้ มันเล่นในคอมเหรอวะ กูถามจริง นั่นกูเล่นในโทรศัพท์นะ ให้ตายเถอะ หายอีก ถ้าหายกูก็ชิ่งอย่างนั้นเนี่ย มันยังอยู่ เฮ้ย ไอตัวนั้นมันซ่อนปะ มันซ่อนปะ นี่สิกู เออ มีสองตัว อีกตัวนึงมันมาอีกแล้ว จวม มันรุมอ่ะ โอ้ น่าตายแล้วไอ้ตัวนั้น ผมก็จะตายแล้วนะ หนีก่อน กูตายหมดไม่ได้นะ ขอดูเลือดมันก่อน มันจะตามจะมาให้ได้เลย นี่ นี่ โดนโมจิกู โอ้ยยัง ยูเซตหมัดกด ไม่โดนอีก หาย โอ้ย ไปทุกที่เลยวะ เรียบร้อย เออ กูตาย โอ้ย ขี้เกียจทำคลิปแล้วทีนะ แพ้เยอะเกินไป เอ้ย กูชิ่งละ กูชิ่งละ กูไม่อยู่ละ แถวนี้แม่งเถื่อน ถ้าแน่จริงมันอยู่ไม่ได้ กูวิ่ง โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ถ้าใครไม่กดคำเดิมเลย มึงเป็นเกย์ จำไว้นะ ถ้าไม่กด มึงเป็นเกย์ ก่อนจะไป ขอเอาคืนหน่อยละกัน อยู่ข้างหลังแล้วทำอะไร ขอคืนหน่อยละกัน มา พร้อมแล้ว ปิดคลิป